ชูไว้ชูไว้แกยังกระดูกกระดิกตะเกียอ่ะไป เอาแล้วครับไม่ต่อก็ต้องออกครับตอนนี้โอ้โห69นี่ โอ้โห400มาครับโอ้โห ผู้ชมครับสุดยอดเป็นไงล่ะนั่น ดูการตีแบงค์นะครับ โอ้โหนี่โดดสุดเลยครับตอนนี้โอ้โหหมายเลข4หมายเลข5หมายเลข12ครับตอนนี้400ครับพี่น้องพี่โอขึ้นมาอันดับหนึ่งครับตอนนี้อันดับสองครับก็พี่จังหวะครับต้องจับตาดูทั้งสามให้ดีครับ ต้องจับตาทั้งสามให้ดีนะครับ อันดับที่หนึ่งขึ้นมาแล้ว400พี่น้องพี่โออันดับที่สองครับก็คุณจังหวะอันดับที่สามมาครับ ม็อบ ชัยกหารอันดับที่สี่ครับ